สวัสดีค่ะ FC ชาวเกษตรแดงใหญ่ และข่าพันยักษ์ มื้อนี้พามาเข้าสวนคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งความสดใสของใบข่า เพราะว่ามื้อวานยามมื้อแลงฝนรินมา เนี่ยค่ะ สวนนี้รู้สึกว่าอายุเขานี่สิปีกว่าพี่น้อง ความสูงอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรค่ะเนี่ย มีแต่กอใหญ่ๆค่ะ พร้อมที่สิเป็นสายพันธุ์ค่ะ มื้อวานนี้เด้อค่ะ ลูกค้ามารับที่สวนเนี่ยค่ะ ร่องรอยเฮาขุดให้ ลูกค้ามาเลือก เลือกเป็นกอค่ะ แล้วเฮาขุดให้ เนี่ยค่ะ สำหรับ FC ท่านใดยังสนใจที่สิปลูก เพื่อว่าสับหน่อขาย หรือว่าเพื่อไว้กินในครัวเรือนเด้อพี่น้อง ทางสวนเฮาก็ยังมีหลายคือเก่าค่ะ ข่ารุ่นนี้มีหลายพี่น้อง พร้อมที่สิเป็นสายพันธุ์ ประมาณ 1,000 กว่าพุ้นล่ะ 1,000 กว่าถึง 2,000 กอพี่น้องนี่ สมบูรณ์แล้วค่ะ สมบูรณ์เต็มที่แล้ว พร้อมที่สิเป็นสายพันธุ์ได้ดีนะคะ สามารถเข้ามาเบิ่งในสวนเด้อค่ะเด้อ เบอร์โทร 0973217029 สวนเฮาตั้งอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อพี่น้อง ตำบลโนนขมิ้น อำเภอเมืองค่ะ เนี่ยค่ะ สำหรับลูกค้าอยากเข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมสวนก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ให้โทรเข้ามาก่อน เนี่ยค่ะ เบิ่งกอเดียวแล้วเลยพี่น้อง ความใหญ่ ความสูง ความงาม ส่ำกันหมด สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ